สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ครอบครัวใจสลาย ดาราเด็กชื่อดัง วัย สิบเอ็ด ปี เสียชีวิตแล้วหลังหัวใจวายหลายครั้ง ติดต่อกัน ทำเอาครอบครัวและแฟนๆใจสลายกันอย่างหนัก หลังนักแสดงและนางแบบเด็กชื่อดัง มิเลนา บรันเดา วัยเพียง สิบเอ็ด ปี เสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากเกิดภาวะหัวใจวายหลายครั้ง ติดต่อกัน โดยคุณแม่ได้เผยว่า ลูกสาวเริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน มีอาการปวดหัว ปวดขา ง่วงนอนบ่อย และเบื่ออาหาร กระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ขณะอยู่ที่บ้านมิเลนาเกิดหมดสติในห้องน้ำหลังจากรับประทานอาหารเย็น จึงถูกรีบนำส่งสถานพยาบาล ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเธอมีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และให้ยารักษา อย่างไรก็ตามอาการของมิเลนนากลับทรุดลงอย่างรวดเร็ว แม้แพทย์จะพยายามยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายมิเลนาก็จากไปอย่างสงบ ทั้งนี้คุณแม่ของมิเลนายังบอกอีกว่า ขณะนี้แพทย์ยังไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวได้ ก่อนที่ริมฝีปากของเธอกลายเป็นสีม่วง พวกเขาพยายามปั๊มหัวใจ และใส่ท่อช่วยหายใจ แต่หลังจากวันนั้น เธอก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ